คราวนี้จะพาไปดูความสวยงามของดอกไม้นับแสนดอกนะคะในงานพระราชทานเพลิงศพของผู้ก่อตั้งสวนดอกไม้ชื่อดังของไทยนะคะผู้ที่ไปร่วมไว้อาลัยเนี่ยต่างก็ชื่นชมนะคะ
อืม
กับความสวยงามของดอกไม้
โอ้โห
นี่แม้สวยมากๆเลยนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือที่กรุงเทพนะคะที่วัดธาตุทองย่านเอกมัยนะคะก็มีงานพระราชทานเพลิงศพของนางนงนุช
อืม
ตันสัจจาผู้ก่อตั้งสวนดอกไม้ชื่อดังของไทยนะคะที่จากไปด้วยโรคชราค่ะ เรียกได้ว่าคือคนที่ไปร่วมงานเนี่ยต่างอดใจไม่ไหวกับการที่จะต้อง
โอ้โห
บันทึกภาพความสวยงามนะคะเพราะว่า
อืม
ดอกไม้สวยมากๆเลยนะคะ
ครับ
เนี่ยเขาบอกว่าเป็นใช้ดอกไม้เป็นสองแสนดอกเลยนะค่ะ
ใช่เหมือนกับคอนเซปต์อยากให้ทำออกมาเหมือนกับเป็นสวนดอกไม้บนสวรรค์
อืม
อ่าดอกไม้ที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยสองแสนดอกหวายห้าแสนช่อสับปะรดสีแปดพันต้นใช้เวลาทำทั้งหมดเนี่ยสามวันสามคืนงบประมาณเกือบเกือบ
สิบล้านบาทนะคะเรียกได้ว่าขนเอาดอกไม้ที่มีในท้องตลาดมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะซึ่งทำให้กลายเป็นงานศพที่มีดอกไม้ที่สวยที่สุดเลยนะคะโหก็คือคนที่มาร่วมไว้อาลัยต่างก็ต้องถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเอาไว้ค่ะเพราะสวยมากๆนะคะอืม
เยอะมากนะ อืม อ่า อ่านะครับ
สมกับเขาเคยไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกมาแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สวยมาก
อ่า สวยจริงๆ